สวัสดีสำหรับ The Last Chapter of บ้านรักไทย
遇见你的眉眼，如清风明月，在似曾相识的凡世间。
บนถนน หนึ่งศูนย์เก้าห้า ออกจากบ้านห้วยเฮียมาตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสาม ก็เหนื่อยล้าพอสมควร ระยะทางไม่มากแต่
眼前
โค้งเยอะครับ
有你的
โชคดีของผมซึ่งมาเจอสถานที่นี้โดยบังเอิญ
我掌心。
ช้างไทยคอฟฟี่
乌鸦
จึงได้
谁忘了时间
แวะ พักรถ
般情。
ดื่มกาแฟเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา กาแฟรสชาติใช้ได้ครับ เป็นร้านที่พอมานั่งแล้วก็จะรับรู้ได้ว่าเป็นร้านดังสำหรับชาวไบเกอร์ ตรงจุดนี้นอกจากกาแฟอร่อยแล้วยังมีวิวที่ดีด้วย เป็นทุ่งนาเปิดโล่งอยู่ข้างร้าน สะดุดตามากๆครับ แล้วเขาทำเป็นเทอเรสไม้เนื้อแข็ง มีประมาณสัก สามสี่ เทอเรสให้นั่งชมนาจิบกาแฟอากาศดีๆ ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมง ถามทางกับพนักงาน ก็ได้ความว่าการไปบ้านรักไทยนั้นใช้เวลาอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แล้วเขาก็ได้บอกทางเส้นทางใหม่ให้กับผม ซึ่งเดิมผมเคยไปบ้านรักไทยต่อจากปางอุ๋ง ซึ่งมันจะเป็นคนละทางกับครั้งนี้ ครั้งนี้จะเป็นทางใหม่ครับ แนะนำมากๆเลยออกจากช้างไทยคอฟฟี่จะมีทางแยกเล็กๆอยู่ทางขวามือ สังเกตดีๆ เขาเรียกว่าถนนหมอจำแปะอะไรประมาณนี้ครับ จะผ่านสถานีตำรวจผ่านตำหนักปางตอง เป็นถนนดำไบเกอร์ฟินมากๆ รับรองได้เลยครับ ผมช่วงที่ขับอากาศเย็น แล้วเราก็มาถึงบ้านรักไทยช่วงประมาณห้าโมงเย็น ผมได้ที่พักโดยบังเอิญ เพราะว่าไม่ได้จองล่วงหน้ามา มีคนเขาสละสิทธิ์ ผมก็เสียบเลยนะครับ อันนี้ก็ ขับรถถ่ายรูปไปบริเวณรอบๆ ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นแล้ว เพราะว่า ดวงอาทิตย์ลาไปแล้วครับ ก็หลังจากทานอาหาร มื้อหลักเสร็จก็มาหาขนมทาน
หวานเกินไป
เครื่องดื่ม
แล้วมันหอม อันนี้สูตรของคุณเองหมดเลยนะ ไม่ได้รับมานะ
ร้านนี้เครื่องดื่มขนมแนะนำนะครับชื่อร้าน
ธรรมดา สวยไหมสวยนะ
Revive Coffee ก็เป็นร้านที่ดูดีที่สุดในบ้านรักไทยแล้วล่ะครับ ร้านสวยมีชิมปังกุ ให้ดูด้วย อากาศหนาวมากๆครับ สิบต้นๆเลยแหละ อันนี้เป็น ต้นไม้ที่เจ้าของร้านนะฮะเขาปลูก เป็นบอนไซที่เลี้ยงยากมากๆ เห็นผลสีแดงๆนั่นมันของจริงนะครับ
ของจริงนะเนี่ยต้นนี้ สวยมากๆเลย
รีวายคอฟฟี่ แนะนำครับ ร้านทานข้าวก็อยู่ติดกัน ดึกครับ ทานเสร็จก็เดินเล่น ตอนนี้เกือบสามทุ่มละ
น้อง พี่อะ เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับหม่าล่าเพราะน้องเลย อร่อย มันต้องสั่งไม่เผ็ดมาก ตอนนั้นพี่กินโคตรเผ็ดเลยพี่เลยไม่ชอบ อันนี้อร่อยต้องสั่งเผ็ดน้อยนะ อร่อยหอมดีนะ มันหอมดีมิน่าคนถึงชอบกิน อีตอนนั้นมันเอาเผ็ดให้พี่กินพี่เลย พี่เลยฝังใจว่าหม่าล่ามันต้องเผ็ด
เขากินกันทั้งประเทศแล้วมั้งครับ
เออ
ไอ้หมอนี่เพิ่งจะเคยกิน ถ้ามันตื่นเต้น
流连如时光搁浅，是重逢，一如初见。梦醒片浅，有你的画面，温热仍在心底蔓延。混沌流年，谁忘了誓言？一半苦涩，一半情深。数着年月，
อากาศหนาวครับผมก็เดินเล่นอยู่ริมบึงนะ
只为花开那一面。就算。
ตอนนั้นก็ร้านรวงก็ทยอยปิดแล้วครับ สิบ ไม่เกิน ไม่เกิน สิบสอง ครับ อากาศตอนนั้นหนาวมาก บึงตรงนี้ก็เริ่มมีไอก่อตัวแล้วครับ ไอในผิวน้ำนี่ก่อตัวตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับ สะสมไว้ทั้งคืนเลย เพื่อจะงามที่สุดตอนเช้าตรู่ เนี่ยครับคือไอน้ำที่บึงบ้านวรักไทยเวลาประมาณสักสามทุ่ม ลมจะพัดจากชายเขาทางซ้ายมือ ไปทางขวามือเสมอนะครับ ไอเย็นจากเขามันโรยตัวทอดตัวลงมาเช้าตรู่ที่บ้านรักไทยครับผมโชคดีที่หน้าที่พักมีระเบียงใหญ่ ก็วิวตามที่เห็นนี่เลยครับ จากหน้าระเบียงไม่เช้ามากนะครับ สำหรับการชมหมอกที่บ้านรักไทย อยู่ในราวๆประมาณ หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งครับ ไม่ ไม่เช้าไปกว่านั้น
圆圈勾勒成指纹，印在我的嘴唇。回忆苦涩的吻痕是树根。春去秋来的茂盛，却遮住了黄昏。寒夜剩我一个人等清晨。世间最毒的仇恨，是有缘却无分。可惜你从未心疼我的笨。荒草丛生的青春，到流过的斑纹。
ไอ้นี่สำหรับลูกค้าเหรอ สำหรับลูกค้าที่พักในนี้เหรอ
ค่ะขอชาเหรอคะให้ชิมได้ค่ะ
ฮะ
ให้ชิมอยู่ค่ะ
อ๋อครับ ขอขอกะการหนึ่งได้ไหมผมพักอยู่ห้องหนึ่งศูนย์หก
ค่ะค่ะ
แต่ผมไม่ได้เอาไอ้ตั๋วลงมา
คูปองกุญแจเอามาได้ไหมคะ
กุญแจลงมา
โอเคถ้ามีกุญแจก็ได้ค่ะ
ชายอดน้ำค้างครับที่นี่เขาเรียก เมื่อ ความเย็น กับความชื้นมาเจอกัน สนุกสิครับ มีเรื่องให้เล่นสนุกเลย ฟินสุดๆนะครับ อากาศแบบนี้ ชาแบบนี้ วิวแบบนี้ ผู้คนไม่เยอะครับ เพราะว่า ก่อนหน้าหนึ่งวันเนี่ยเขากลับกันไปก่อนแล้ว ก็โรงแรมที่พัก บริการดีนะ ห้องก็ ก็ดีที่ดีแล้วแหละแถวเนี้ยก็ถือว่าโอเค คืนละพันห้านอนได้สองคน มีน้ำอุ่น มีแอร์ มีอะไรหมดเลย อาหารเช้าก็ดีแล้วก็การบริการดี แล้วแถมช่วงนี้เขามีข่าววุ่นวายเรื่องโควิดกันก็มีการ cancel ที่พัก ผมก็เลยมา walk in ได้ที่พัก ชั้นดีเลยครับของบ้านรักไทย มันโถจิ้มนม มันโถทอดกับ นมข้นหวาน กรอบนอกนุ่มใน จิ้มนมข้นก็เหมือนสไตล์ปาท่องโก๋แต่มันเป็นมันโถ มันโถทอดเปลือกข้างนอก มันจะนุ่มและเนื้อข้างในโปร่ง ผมว่า อร่อยแต่ว่ามันออกหวานปาท่องโก๋อร่อยอร่อยมันจะออกเค็ม แต่ใช้ได้เลย โอเค เสร็จสิ้นภารกิจผมจะเดินทางกลับวันนี้ ก็ได้ครบนะ แต่ว่ารู้เลยว่าเรา เหนื่อยอ่ะ พอเหนื่อยปุ๊บการละเมียด การเก็บช็อตอะไรที่มัน พิเศษพิเศษมันก็ไม่เกิดขึ้น
ความฟิตนี่แม่ง จำเป็นสำหรับตากล้องว่ะ แต่ก็ จุดที่อยากเก็บเก็บได้ครบทุกอย่าง ที่หวั่นๆคือตอนนี้เจ็บ เจ็บต้นต้นขา ต้นขาด้านซ้ายเนี่ย ที่นี่สวยดีนะ เดินทางกลับบ้าน แปดร้อยกว่ากิโล
圆圈勾勒成指纹，印在我的嘴唇。回忆苦涩的吻痕是树根。春去秋来的茂盛，却遮住了黄昏。寒夜剩我一个人等清晨。世间最毒的仇恨，是有缘却无分。可惜你从未心疼我的笨。荒草丛生的青春，到越过的安稳，代替你陪着我的是年轮。数着一圈圈年轮，我认真将心事都封存，密密麻麻是我的自尊。修改一次次离分，我承认曾幻想过永恒，可惜从没人陪我演这剧本。圆圈勾勒成指纹，印在我的嘴唇。回忆苦涩的吻痕是树根。春去秋来的茂盛，却遮住了黄昏。寒夜剩我一个人等清晨。世间最毒的仇恨，是永远却无分，可惜你从未心疼我的笨。荒草丛生的青春，到烟火的安稳，代替你陪着我的是年轮。数着一圈圈年轮，我认真将心事都封存，密密麻麻是我的自尊。修改一次次离分，我承认曾幻想过永恒，可惜从没人陪我演这剧本。一圈圈年轮，我认真将心事都封存，密密麻麻是我的自尊。修改一次次离分，我承认曾幻想过永恒，可惜从没人陪我演这剧本。可惜从没人陪我演这剧本。圆圈勾勒成指纹，印在我的嘴唇。回忆苦涩的吻痕是树根，春去秋来的茂盛，却遮住了黄昏。寒夜剩我一个人等清晨。世间最毒的仇恨，是有缘却无分。可惜你从未心疼我的笨。
荒草丛生的青春，倒也过得安稳，代替你陪着我的是年轮。数着一圈圈年轮，我认真将心事都封存，密密麻麻是我的自尊。修改一次次离分，我承认曾幻想过永恒，可惜从没人陪我演这剧本。圆圈勾勒成指纹，印在我的嘴唇。回忆苦涩的吻痕是树根。春去秋来的茂盛，却遮住了黄昏。寒夜剩我一个人等清晨。世间最毒的仇恨，是永远却无分。可惜你从未心疼我的笨。荒草丛生的青春，倒也过得安稳，代替你陪着我的是年轮。数着一圈圈年轮，我认真将心事都封存。秘密世间最毒的仇恨，是永远却无分。可惜你从未心疼我的笨。荒草丛生的青春，倒也过得安稳，代替你陪着我的是年轮。数着一圈圈年轮，我认真将心事都封存，密密麻麻是我的自尊。修改一次次离分，我承认曾幻想过永恒，可惜从没人陪我演这剧本。
ครับก็ จะ ลาในส่วนของเสียงบรรยาย แต่จะทิ้งภาพสวยๆ ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งในช่วงท้ายคลิป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็เป็นทริป สั้นๆ สองวันกับสถานที่ สวยๆ สุดวิเศษ ทางภาคเหนือของประเทศเราครับ อากาศหนาวเย็น ทิวทัศน์งดงาม อาหารการกินที่ดี ผู้คนที่มีไมตรี ที่ผมได้เห็นตลอดทริป คุณจะเอาอะไรกันอีกครับ ใช่ไหมฮะ มันสมบูรณ์แบบมากๆ ตั้งตารอครับ สำหรับ มอเตอร์ไซค์ทริป ครั้งถัดไป และพบกันครับ
数着一圈圈年。